มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ในหลวงโปรดเกล้าพระราชทานชื่อรถไฟฟ้าสายสีเหลือง วันที่ 30 พฤษภาคม 2567 ตามที่รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ดำเนินการโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวสำโรง ซึ่งเป็นระบบขนส่งสาธารณะ เพื่อเชื่อมต่อและขยายโครงข่ายระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยได้นำระบบรถไฟฟ้ารางเดี่ยวมาใช้เป็นครั้งแรกในประเทศไทย และเปิดให้บริการตั้งแต่ 3 กรกฎาคม 2566 เป็นต้นมา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน ชื่อเส้นทางรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองว่า นคราพิพัฒน์ ซึ่งมีความหมายว่าความเจริญแห่งเมือง นำมาซึ่งความปิติยินดีและสิริมงคลแก่กระทรวงคมนาคม รฟม.และประชาชนผู้ใช้บริการเป็นอย่างยิ่ง กระทรวงคมนาคมหรือรฟม.จะมุ่งมั่นพัฒนาคมนาคมการขนส่งทางรางให้มีความสมบูรณ์อำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชน เพื่อเป็นตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ด้านการขนส่งและสาธารณะต่อไป สำหรับรถไฟฟ้ามหานครสายนคราพิพัฒน์มีระยะทางรวม 30.4 กิโลเมตร เป็นโครงสร้างทางวิ่งยกระดับตลอดสายมีสถานีให้บริการ 23 สถานี เปิดให้บริการตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ตลอดเส้นทางมีจุดเชื่อมต่อกันรถไฟฟ้าสายหลักอีก 4 สายได้แก่ สถานีลาดพร้าวเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล MRT สายสีน้ำเงิน สถานีแยกลำสาลีเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย มีนบุรี สุวินทวงศ์ สถานีหัวหมากเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์และรถไฟฟ้าสายตะวันออก และสถานีสำโรงเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงแบริ่ง สมุทรปราการ ในหลวงโปรดเกล้าพระราชทานชื่อรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ